อืม จิกกิ้งจิกกิ้ง
อยู่คนมาดี อึ๊บอึ๊บเร็วเร็วจึ๊กจึ๊กตา จึ๊กตา จึ๊กตา
จึกกองอ่ะ
จึ๊กเร็วจึ๊กเร็ว จึ๊กตาเออ
จึกจึก
เออบอกจึ๊กตา
จึก จึก
เอาเร็วนับกล้องเร็ว
ย่อยถึงที่สุดเลย
เอาตามไปเว้ย
จึกจึกจึก จึกจักจึกจักจึกจักนะครับ นี่ สวยสวย
กูกินดีเว้ยวันนี้เว้ย
มันเนี่ย
เออเว้ย
มาลบ
ผลนานนี่ยัดแต่เกาว่ะเด้ง วิ่งไม่ค่อยเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวหมด
มาตัดรถมึกวิ่งไปตึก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 แล้ว
โอ้ย
โดน
กูจริงๆด้วย
โดน เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนตา
เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนตา เปลี่ยนลงเลย เออเปลี่ยนตา เอ็ดตัวอย่าพูด นัวก่อนแล้วจ้ามาแล้วนู่นโอ้ถึงไม่ได้ด้านดำนู่น มาแล้วเดี๋ยวเดินตา เทปลุยอย่างก่อนนะ เทปจัวก่อนแต่ว่านี่ เก่าแดงก็กินโอ้ยโอ้ยลุดเดือนนี้
ครับ
กูจริงนั้นเอาว่าแดงไม่แดะ
ไอ้ มันไก่ไทยฮะเพื่อนเว้ย
เอาเอาแล้วมันเงียบกันก่อน มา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  เลยครับ
เอาเอาอย่างนี้ก็ไทยเลยไทยไทยเลย
ได้ไหม ตาแนวนอนนะตั้ง
เนี่ยตรงตรงตรง
เอาเลยเอาเลย โอ้ย
มาเลยครับ นี่ นี่
อุ้ยเอ้ย
เนี่ยจิกสี่สิบกรัมครับ
โอเค
มันไทยผ่านเอฟ
ลงเปลี่ยนวุ้ยอยู่ไม่ได้เว้ย อยู่ไม่ได้ โอ้ยเปลี่ยนนี่มันโอ้นู่นเล่นสีม่วงแล้ว
ไทยผ่านเอฟเลยแล้วอะ
โอ้ยเล่นสีกับสีสด้านละ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องมุก
นี่เลยมันกัดนี่
ใช่น้องมุกไม่กินเลยเว้ย
นี่ไม่ใช่หัวโค้งนี่นี่
ฮะ
ใส่โน้ตบุ๊กไม่คิด
เป็นตีนี่แหละ
นั่น
กายจานมาตามเ
เจ๋งคนละ
จริงๆจะได้แต่นี่
อืม เอาเลยเนี่ย ไม่เอาเลยนี่ก้อย
ไม่ว่ามันยังกัดเยื่อกัดได้มั้งนั่นที่
อ๋อไปเอาคืนนะคนละ บอกเลยวันนี้ยังไม่เผาเลยอันนี้ ลักๆกับสีซี่ไปกินสีส้มสีชมพูเขียวท้องแล้วก็เผาแบบนี้
ว่าเจ้าที่ที่พูดมันกินในนี่แดดอ่อย
อืมเรื่องอะไรสีหมูเรื่องอะไรอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวยิงอะไรวะ
ไม่เลงไปอีกกลางนู่นจริงอ่ะตาไปเลง
เอ๊ะ
ไม่
มองกูเนี่ย เสือละ
นู่สามนู่
อ๋อนี่
บอจิก
ตี
ยา
ตีจิกเป็นปลายแก้มบ้างว่าชมเขาไม่ได้อ่ะ
อืม
แหมกินบ้าบ้า
บเสียเสีย นี่ก็
แต่ถ้าจับสเต็ปได้ราง
เลยกัดลงนะ อะไรกันลงอ่ะ
โอ้ยจริงเว้ยพี่บ่าวนี่เว้ย อ่ะ โอ้โห
เธอเผ็ดมันต้องซีด <laughs> พับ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 
กดไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาหลาไปบ่อยข้าหลา
โอ้เลย
ไม่
สีสีได้นี่พันกันบ่
อืมปั่นเลยจ้ะ
นี่นี่ ใครได้ดิได้ดิ
เดี๋ยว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 พันกันคือว่า โอ้โอ้โอ้ข้าหลาไปบ่อย จบเลยพี่ ผมดูโป้ยมันนั่นเกินนั่น
ใช่ขอ
เออมันใช่ต่อ
กดนะกดนะ
กดอะไรใช่ไหม
ยังยัง นี่
เออครับ
เธอเผ็ดมันต้องซีดอ่ะ ปั๊บปั๊บอ่ะตัวเล็กมันจี๊ดอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ย
ดีทางอ่ะพี่ดีทางดีทางดีทาง
โอ้โห
ยกได้ไหม
ใหญ่ๆยกได้ยกได้ติดนี่ อืมเดี๋ยวกด
โอ
นั่นก้ดแล้วไม่ตันเลยเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ทันเลย
ย ถ่ายได้ได้ดีกว่าถ่ายวิดีโอได้ดีกว่า
อ๋อถ่ายวิดีโอเลย
อืม เดี๋ยวก็ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายวิดีโอก่อน
โอ้ย
ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
อืมโอเค
โอเคอ่ะถ่ายรูป
ไม่ถ่ายแนวนอนแล้วแต่ถ้าถ่ายแนวนอนปะ
มาเนี่ยตั้งไหม
อ่าไม่ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอตายเนี่ยตั้งไง
เอา ไม่จ่ายเดี๋ยวถ้าไปกินบอกว่าถ่ายผ่านแอปอ่ะถ่ายแนวตั้งถ้าถ่ายธรรมดาถ่ายแนวนอน
อ๋อ โอ้
นี่ก็ถ่ายแนวนอนตะ
ได้แน่นอนนะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
อืมถ้าถ่ายผ่านแอปก็ถ่ายแนวตั้งนะ
ได้ โอ้ไม่รู้เว้ย ว้า มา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 เออมือมือ
โอ้
กินโตมือกินแล้วไปกินนิดเดียว
ค่าใจเป็นความพี่เป้ย อ่ะครีมมีครีมไหม ได้ปะ
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวครีมอะไร อ๋อไม่เอา
สูบโมนี่เกี่ยวติดแน่นแน่
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ฟังครับ
ซูโม่เกี่ยวติดแน่นอ๋อเขาจิกกับฟันนี้อยู่เกรงอ่ะ
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะ
เสียโซมีแม่
หาเลยนะ ไม่ได้ไปหาไม่ได้ตั้งใจไปหานี่วันนี้ตั้งใจ ตั้งใจไปหาอินทรีหาป่าชอนแต่ป่าชอนก็ไม่ได้ฆ่าไปแล้ววันนี้มาบ้าอินทรีอยู่